สวัสดีครับพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วง เรียกว่าช่วงพิเศษละกันเพราะว่าอันเนี้ยอยู่ๆผมก็ไปเจอลองเข้าไปกดที่เล่นนะครับเห็นไหม เนี่ยเข้าไปที่เล่นตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วผมไปเจอบอทตัวนี้11ดั้ง <laughs> ผมว่าเฮ้ย11ดั้งเลยเหรอ เพราะว่าสูงสุดอะผมเราเคยเห็นเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่า9ดั้งแสดงว่าตัวนี้ต้องโหดมากแน่ๆเลยแล้วเป็นธงแคนาดาด้วย นะครับผมก็เลยมาจำลองเหมือนเป็นการสอบแล้วกันนะครับก็อันนี้ผมก็จะต่อให้3เม็ดนะ ไม่ใช่เขาก็จะต่อให้บอท11ดั้งเนี่ย AI เนี่ย11ดั้งเนี่ยต่อให้ผม3เม็ดนะครับผมแล้วมาดูกันว่าบอทจะเล่นในลักษณะยังไงนะครับผม โอเคก่อนที่รับชมเกมนะครับผมมีคอร์สแนะนำนะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานไม่แน่นนะครับใครรู้ตัวเองว่าตัวเองขาดอะไรบางอย่างนะครับและใครรู้ตัวเองว่า อยากจริงจังกับหมากล้อมแล้วนะครับผมแนะนำ3ชุดนี้เลยครับก็คือคอร์สปูพื้นฐานที่โคตรแน่นนะครับประกอบด้วยชุด1เรื่องการเปิดเกมที่2เรื่องแรกและชุด3เรื่องของกลยุทธ์นะครับอันนี้จะเป็นพื้นฐานนะ ถ้าผมคิดว่าถ้าเป็นทุกคนเนี่ยครับไฮดั้งเนี่ยก็มีอย่างนี้ทุกคนอยู่แล้วแล้วแม่นด้วยนะครับถ้าเราฐานไม่มั่นคงนะครับเราก็ต่อยอดที่สูงไม่ได้นะครับผมเพราะงั้น ผมก็การันตีเลยครับเพื่อนๆทำความเข้าใจนะครับแล้ว3ชุดนี้ก็สามารถที่จะไปต่อยอดแบบที่สูงขึ้นได้นั่นเองนะครับผมอันนึงก็จะเป็นหมากต่อเนื่องจากโจสกินะครับผมปล่อยรูปที่1เป็นรูปฟรีแล้วนะครับส่วน2ถึง16ไม่ได้ปล่อยอันนี้จะเป็นหมากเวลาเราเดินโจสกิเสร็จแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าเราควรทำยังไงดีนะครับผม เรา บางที เราสามารถที่จะสละมาฝั่งนึงนะครับผมเพื่อที่จะสร้างรูปร่างก็ได้นะครับผมไม่ใช่จิอันนี้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับบอกแม้กระทั่งมุมนี้เป็นของดำมุมนี้เป็นของขาวควรทำยังไงเลยนั่นเองนะครับผม อย่างนึงก็จะเป็นเทคนิคการหาแต้มแท้จริงนะครับที่ใช้ประกันประเมินนะครับผมว่า แม้กระทั่งโปรเองนะครับอันเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ใช้ บ่อยๆแล้วก็ประเมินกันทุกตามสถานการณ์ทุกระยะระยะเลยนะครับผมถ้าเราประเมินแต้มที่ผิดนะครับผมแล้วก็จะหากลยุทธ์หรือวิธีการเล่นที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับผม นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นรวมท่ามาเด็ดบิเชต end game นะครับก็ เรียกว่าเวลาเราเดิน end game นะครับผม เจอคู่แข่ง end game มาถ้าเรารับแบบปกตินะครับเราอาจจะเสียหายบางทีอันเนี้ยมันจะมีเมทเทสจิที่สามารถเรารับแล้ว ทำให้แต้มเราหายน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้จะบอกว่ามากกว่า60รูปแบบนะครับจริงๆมีผมทำไปตั้ง70กว่าเลยนะครับก็ตามกติกาครับอยากได้ไหนนะครับแคปหน้านั้นนะครับแล้วส่งทางที่ลิงก์ข้างล่างนะครับในวิดีโอหรือทางแชทส่วนตัวผมได้นั่นเองนะครับโอเคไปตัดภาพที่เกมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับผมมาตัดภาพที่เกมนะครับกับบอท11ดั้งนะครับผมเขาเล่นจุด34หรอ นั้นผมขอเล่นโจมตีตรงนี้ละกันนะครับผม ด้วยการเล่น ของการสอบนะครับถ้าเปรียบเสมือนให้ AI เนี่ยเป็นอาจารย์นะครับเราก็เป็นผู้สอบใช่ไหมเราก็คนที่เป็นอาจารย์เขาจะเก่งกว่านะครับผมเราก็อย่าไปท้าไฟกันเยอะนะครับผม เราก็เล่นแบบปกติธรรมดาธรรมดานะครับผมอย่างนี้โอ้เขาโจมตีเลยเหรอ เรามาดูกันว่า 11 ดั้งจะเก่งขนาดไหนครับโอ้โหอย่าว่า 11 ดั้งเลยแค่ กาตาโกะไม่โค9ดั้งผมก็สู้ไม่ไหวแล้ว <laughs> 3 เม็ด นะครับก็คือตอนเนี้ย AI เนี่ยตัว เนี้ยสามารถชนะโปรได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ก็จะชนะโปรได้เช่นกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นเม็ดนี้ ถ้าเล่นเม็ดนี้ 1 1 2อ่าฮะ แล้วก็จะโจมตีเหรอ หรือเราจะเล่นอย่างนี้แล้วก็ปิดอย่างนี้ดีถ้าปิดอย่างนี้เราเสียเซนแน่นอนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัตลิชึบเชื่อมปั๊บแต่ขอเวลานะ <laughs> เล่นกับ11ดั้งซึ่งเคยเจอจึ๊บเชียนี่ชึบระเบียดนี่ใช่ไหมครับอัตลิชึบเราเชื่อม เขาเชื่อมเราตอบไม่นี่ แต่สไตล์ผมเราก็จะไม่อยากที่จะเล่นค่อนข้างเสี่ยงนะครับเราก็เล่นขอเล่นแค่นี้พอ นะครับ อันนี้ก็จะยอมให้เขาได้ประมาณ9แต้มใช่ไหมครับอันนี้เขาก็ตรงนี้ขึ้นมาอันนี้ เราก็อย่างเช่นเหมือนเดิมครับเราก็ เล่นแบบ ก็เรียกว่าปอดอะ <laughs> ก็เราก็พูดภาษากันง่ายๆเลยก็เรียกว่าปอดละกันตรงนี้ถ้าเราเล่นเป็นนี้ปุ๊บมันมีสไลด์ตรงนี้ได้นะครับผมว่าไม่ค่อยชอบตรงนี้เท่าไหร่ นะครับ ผมอาจจะเล่นแบบธรรมดาก่อนนะครับผม โอเคโอ้ ถ้าเราเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาเชื่อมเราเล่นนี่ ถ้าเล่นนี่ผมโดนเขาตัดแน่นอนนะครับฟึบฟึบ เอ้ยได้อยู่นี่เราก็สู้ได้อยู่นะ อันนั้นไงเห็นไหมผมว่าโดนตัดแน่นอนผมว่าผมก็พร้อมสู้เหมือนกันนะมา แต่การอ่านหมากเนี่ยผมสู้ AI ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ จะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะถ้าเราเล่นนี่เขาต่อออกอยู่แล้ว ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเล่นนี่ปึ๊บปิดตำแหน่งนี้โชะเล่นนี่ปั๊บปั๊บ ถ้าเราต่อลง ผมกลัวอย่างเดียวว่าตรงเนี้ยผมจะมีปัญหานะเนี่ย ถ้าผมต่อออกมาเขาเล่นตำแหน่งนี้ เพราะว่าตรงนี้อ่ะผมยังไม่รอดเลย เดี๋ยวกันนะ ถ้าเราเล่นเบียด กับตอนลง เอ้ยเอาไงดี รู้สึกตื่นเต้นไงไม่รู้อ่ะเล่นกับ11ดั้ง เอ๊ะเอาไงดีอ่ะ <laughs> เล่นนี่แล้วกันนะอันนี้ก็เหมือนแบบเราจะเพค่อนข้าง play safe นะครับอันนี้เขาค่อนข้างเล่นแบบนี้อย่างนี้ผมอาจจะต้อง รีบสร้างตัวเองให้รอดแล้วเนาะตรงนี้เราอาจจะเล่นแบบนี้ถ้าเล่นนี่ปุ๊บเขาก็ ตัดใช่ไหม นั่นไงว่าแล้วเชีย แล้วก็เล่นนี้ ถ้าเล่นมีชึบๆไม่ได้นะเราต้องเล่นแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคอันนี้เรางัดขึ้นมาปุ๊บเขากินเม็ดนี้ เลย ไม่ได้นะครับเราก็เล่นนี้ก่อน แต่ว่าอย่างนี้ผมว่าไม่ค่อยดีนะเนี่ยผมว่ารู้สึกมันแปลกๆนะเนี่ย อือฮึ ผมขอเล่นตรงนี้ก่อนตอนนี้แต้มของเขาก็มีตรงนี้ของผมมีประมาณ6นะครับ แล้วผมขอกดตรงนี้ก่อน6 7 8 9 10 11 12ว่าตรงนี้เล่นสักทีหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแบบนี้ นะครับ อันนี้เขาก็ต้องสร้างรอดแล้วใช่ไหม โอเคเราจะเล่นแบบนี้นะครับ เอ๋ เรามีตรงนี้อยู่แล้วถ้าเราเชื่อมแบบนี้เขาเชื่อมเราต่อออก เขาเล่นนี่ เขาเบ็ดนี่นี่เชื่อมแบบนี้ ถ้าเราเพราะว่าตรงนี้ผมแต่ถ้าเราแบบ play safe เราปิดตรงนี้ปุ๊บเขาตัดโชะเราเล่นนี่เขาเล่นนี่ ก็ได้นะอย่างนี้เรา play safe อยู่นะ ผมว่าจบมาก็เซนเต้นะของเรานะครับเพราะว่าตรงนี้เรามีฝั่งนี้คอยช่วยอยู่อ่ะผมว่ามันน่าจะทำอะไรตรงได้นะตรงนี้ มันเป็น Eco Bot เหรออันนี้ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะถ้าเพื่อนๆเคยเห็นแล้วช่วยบอกผมด้วยนะ อันนี้ก็ จริงๆตรงนี้เราสามารถได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเขาเชื่อมใช่ไหม ปิดนี่เขาต่อออกตรงนี้ชิบ ตรงนี้เราก็จะ play safe ใช่ไหมเขามี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 20ประมาณ20แต้มเลยเรามี4 5 6 7 8 9 10 11 11แต้มเล่นเม็ดนี้ผมว่าก็ไม่แย่นะเพราะว่าเม็ดนี้มัน อัตตาลีก่อนบรึบ ปุ๊บเราเล่นนี่ชึบ เขาเล่นนี่โอเคผมว่าผมรู้แล้วผมเล่นนี่นะครับอย่างน้อยตรงนี้มันมีเรื่องของโมโยนะครับโอ้ โอ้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  อันนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้เขาแข็งแรงเนาะ เราเล่นด้านนี้ชึบเขาเล่นด้านนี้ชึบ กับอันนึงเราจะต่อลง ถ้าต่อลงเขาเล่นเม็ดนี้เราถอยเม็ดนี้ โอเคแล้วผมว่าผมพอว่าได้นะ อ่ะฮะ อันนี้ผมขอปิดตรงนี้ก่อนเลยครับ อันนี้เล่นเม็ดนี้เหรอถ้าเราเล่นปิดเม็ดนี้เขาตัดโชะ ตัดโชะปุ๊บเขาตัดโชะเราเล่นนี่ปุ๊บอัตลิโชะไม่นี่เราเล่นนี่ปั๊บ ตัดออกมานี่เราเล่นนี่ปุ๊บฟึบฟึบฟึบ ผมว่าได้อยู่นะโอ้ย อันนี้ เขาดีกว่าเหรอไม่แน่ใจแต่ว่ารูปเนี้ยเหมือนเราจะเอามาใช้อยู่ในเขาเรียกอะไรนะ3 4 5เอามาใช้อยู่เขาเรียกอะไรเอามาใช้อยู่ในเนี้ยอะไรอะ after Joseki นะแต่ว่าอันนี้ผมเราจะต้องเล่นเมนี้ก่อนนะครับ เหมือนเขาจะทำให้ตรงนี้พยายามให้ตรงนี้แข็งแรงก่อนนะ นี่ผมก็ต้องเล่นเมนี้อยู่แล้ว อันนี้ ถ้าเล่นนี่ชึบเขาต่อออกเราเล่นตรงนี้ชึบ เขาเชื่อมตรงนี้ปั๊บเราเชื่อมตรงนี้ปุ๊บเขาเล่นนี่ โอ้อันนี้ผมอาจจะต้องเล่นเม็ดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอเล่นนี่ก่อน เนี่ยจริงด้วยเห็นไหม งั้นผมขอกินไปเลยแล้วกันนะจริงๆอ่ะตรงนี้ผมกำลังเลเมนี้อยู่นะ โอ้นี่ไงเขาโจมตีแล้วอ่ะ มัน ยังไงอ่ะ เหมือนเราจะไม่ค่อยดีเลยอ่ะอะไรเนี่ย เดี๋ยวแต่เขาก็น่าจะกระโดดตรงนี้แหละมั้ง โอ้ โอ้เอาจริงปะเนี่ย ไม่รู้อ่ะผมปิดตรงนี้ก่อนแล้ว กลับไปนี่ อ๋อแต่ปิดนี้ก็ใหญ่นะ เนี่ยตรงนี้ก็ใหญ่นะ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเม็ดอย่างนี้แบบคิดไม่ถึงนะเนี่ยจริงๆผมกำลังลังเลอยู่ผมจะปิดดีไหม อันนี้ผมอาจจะต้องสร้างรอดแล้ว ผมว่าจะโดนยำปะเนี่ย ชวับอัตลิชึบเล่นนี่ชึบปิดนี่ปิดนี่ อ่ะขอเบียด เขาตัดแน่นอนนั่นไงวาราเชีย แล้วก็ขอเล่นตรงนี้เพื่อขู่โจมปิดล้อมตรงนี้ อ้าย บางทีเขาก็เล่นยากเกิน ถ้าผมเล่นตรงนี้เหรอถ้าผมสละตรงนี้ อันเนี้ยผมขอดูตรงนี้ก่อนเขาเล่นยังไง โอ้ จริงปะเนี่ย ผมอัตลิเม็ดนี้ได้นะ เชื่อม ถ้าอย่างนี้ผมปิดตรงนี้ เขากิน ใช่ไหมถ้าเราปิดตรงนี้เขาเลือกกิน เราปิดล้อมแบบนี้ ก็ได้นะ ใช่ไหม โอ้เขาเอารอดเลยใช่ไหม ถ้าเราเล่นตรงนี้ชึบเขาเชื่อมเราเล่นเม็ดนี้ชึบเขาตัด ตรงนี้ชึบเราเชื่อมตรงนี้โชะ แล้วปิดตรงนี้อัตลิโชะปิดนี่ปิดแล้วเราก็เล่นเม็ดนี้ต่ออีกทีนึง ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเล่นเนี่ยเขาถอยใช่ไหมเราเชื่อมเขาตัดใช่ไหมเราเล่นตรงนี้ออกมาเป็นเซนเต้อยู่แล้วเขากิน แล้วเราก็เล่นเม็ดนี้อัตลิเม็ดนี้เราปิดนี้เราต่อเม็ดนี้ทีนึงเขาต่อเม็ดนึงเราอัตลิเม็ดนี้ทีนึง ตึกเล่นนี่เขาต่อ อัตลิเม็ดนี้เชื่อมแล้วเรา เชื่อมเม็ดนี้เหมือนกัน เชื่อมเขาต่อออกมาเราเชื่อมเม็ดนี้ อันไหนจะดีกว่ากับอันนี้ถ้าเราเล่นนี่เขาถอยชึบ เชื่อมตรงนี้เราเชื่อมเม็ดนี้เขาอัตลิเม็ดนี้ ไม่ใช่เขาชึบเขาเล่นนี่ เราอัตลิเม็ดนี้ชึบปิดนี่ ปิดนี่ถึกเล่นนี่ อันไหนดีกว่า2ตัด เนี่ยมันมี2แบบเนี่ยผม ถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหมเชื่อมเขาตัด ใช่ไหมผมเล่นนี่ยังไงก็เซนเต้ใช่ไหมแต่เขามีอัตลิก่อนทีนึงไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยถ้าเขาเล่นนี้ ใช่ไหมเขาก็ต้องกินถูกไหม พอกินปุ๊บผมก็จะเล่นเป็นนี้นะครับปุ๊บเสร็จเราเล่นนี่ทีนึงเขาต่อออกมาเราอัตลิเชื่อมแบบเนี้ยกับแบบเนี้ยอันไหนดีกว่าผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้จับไม่ได้อยู่แล้วเขาต้องต่อออกมาเราเชื่อม อย่างเงี้ย กับอีกทางหนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือ ถ้าผมเล่นนี่ใช่ไหมครับเขาเชื่อมปุ๊บเราเล่นนี่ แล้วเราตัดโชะเป็นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วผมก็มา แบบอะไรอย่างนี้ชึบ อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วผมก็ตัดอุ้ย อย่างเงี้ยแล้วผมมาตัดอย่างเงี้ย อันไหนมันดีกว่าเนี่ยอย่างเงี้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 ย ผมยังไม่ มันตัดสินใจยากอยู่นะ นั้น เราเป็นแนวสู้ไหม ถ้าแพ้ครั้งนี้ผมว่าต้องมีล้างตานะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋ออะไรเนี่ยเอาเล่นนี่แล้วกันอะ โอ้ เอาจริงดิ ทำไมอ่ะ ผมมองพลาดเหรอ ไปเล่นนี่ก่อนนะ ชึบชึบพึบพึบอัตลิชึบเราเชื่อมทำไมอ่ะผมมองพลาดเหรอหรือยังไงถ้าผม เชื่อมเม็ดนี้ เขาเชื่อมเม็ดนี้แล้วเราตัดตำแหน่งนี้ เขาก็กินเม็ดนี้เหรอ อือฮึ ยังไงเนี่ยถ้าผมเล่นนี่ ถ้าผมตัดตรงนี้ชึบขาวก็จะเชื่อม ชึบเราเชื่อมตรงนี้ชึบเขาตัดตรงนี้ชึบ นี่ มันก็จะออกมาเป็นเวเดิมใช่ไหม หรือ ถ้าเราเล่นนี่ปุ๊บเขาตัดนี่เรากินนี่ ไม่ได้อยู่แล้วป่ะผมก็ต้องตัดป่ะ แล้วผมก็ต้องเชื่อมอย่างนี้ป่ะ แล้วผมก็เชื่อมไม่นี่ อือฮึ หรือว่าโอ้ย โอ้ โอ้ยตายแล้วโอ้ย โอ้โหดมาก ผมลืมเม็ดนี้ไปเลยอ่ะ อุ้ยถ้าอย่างนี้ผมเชื่อมอย่างนี้ ก็ดีกว่าใช่ไหม โอ้โหโหดมากโหดมาก เดี๋ยวอาจจะต้องมีล้างตาครับผม <laughs> ตอนนี้แต้มเราน่าจะไม่ น่าจะเละแล้วอะตรงเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ตายอะเละละ <laughs> โหดมาก11ดั้ง โอ้โหก็ถ้าใครเพื่อนๆอยากจะ ตัดท้อกำลังใจนะก็มา <laughs> เล่นกับตัวนี้ได้นะ11ดั้งนะครับผม จริงๆโอ้โห จริงๆหรือผมต้องเชื่อมเหรอ ใช่ไหม แล้วปล่อยให้ตัดอย่างเงี้ยเหรอ อ้ายนั่นน่ะสิ อ่านพลาดไปจุดหนึ่งเลยอุตส่าห์คิดตั้งนานบอทเดินไม่กี่วิ AI จบแล้วอะไรเนี่ยช่วย main player ก็จะสิ้นกับคุณอ๋อ โอเคครับก็เกมนี้ <laughs> เละ เดี๋ยวต้องมีแมตช์หน้าแก้มือนะครับผม ก็ หลักๆก็เรามาดูกันว่าตัวนี้เรามีไปเจอมาหน้า11ดั้งโหดขนาดนี้เลยนะครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับอยากให้มีซีรีส์ของการเล่น AI ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของเรานะแล้วตอนนี้สมัครของช่องเราก็มี member แล้วนะครับผม ก็ เรามีสมัครเป็น member แล้วเราก็เขาเรียกอะไรนะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นหนึ่งในกำลังใจของเราอยากจะช่วยเหลือของเราก็สามารถไปตรงที่คำว่าติดตามนะครับก็สามารถสมัครได้กันเองไปอ่านสิทธิพิเศษต่างๆได้นะครับส่วนที่ใครสมัครแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคอันนี้ผมขอเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม เละเทะเลยครับผมตอนนี้ผมบอกเลย <laughs> เละมากเลย เละอีกแล้วโอเคครับก็ครั้งนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอยอมแพ้ดูก่อน นะครับผมว่าตรงนี้ผมน่าจะเล่นผิดแน่เลย เนี่ย เห็นไหมต่างๆตรงเนี้ยมัน เนี่ยแหละไม่ค่อยดีผมว่า ตอนแรกเรานำอยู่โห12แต้มเรานำตั้งแต่ตอนแรกกี่แต้มเนี่ย31เนี่ยแล้วก็เป็นเรทแบบลงมาเรื่อยๆเลย โอ้ตรงนี้นะเนาะที่พลาดอะเนาะ อาจจะต้องต่อลงป่ะแต่ต่อลงก็โดนโจมตีอะผมว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอ้โหตรงนี้ผมดีกว่าตรงนี้ของดีกว่าแล้วเนี่ย แสดงว่าเม็ดต่อลงไม่ค่อยดีเหรอจาก15อือฮึ อัตลิไม่ดีเหรอคนเล่นไหนอ่ะไม่มีให้บอกไหมอ่ะ โอเคครับ ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ